นี่พูดถึงการเมืองนิดหน่อย พูดถึงฝ่ายค้านน่ะไม่ต้องไปหาเสียงอะไรมากมายหรอกไม่ต้องไปพูดอะไรมากมาย คุณก็ถามประชาชนว่าอย่างเดียวว่าแปดปีที่ผ่านมา พวกคุณอยู่ดีมีสุขใช่ไหมทุกคนอยู่ดีมีสุขหรือว่าพวกคนทุกข์ทุกคนทุกข์หรือลำบากยากเย็นยังไง ถ้าเขาอยู่ดีมีสุขนะ ให้เพื่อไทยให้มีเทวดามาลงเขาก็ไม่เลือกหรอกครับ แต่ถ้าเขามีความทุกข์ความยากลำบากนะ เขาต้องเลือกเพื่อไทยผมเชื่อเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องไปพูดมากว่าจะอะไรมากมายหรอกเอาถามว่าพี่น้องเอ้ยอยู่มาแปดปีมีความสุขไหม เออถ้าเขาบอกว่าเออเรามีความสุขแล้ว เขาไม่เลือกคุณหรอกยังไงเขาไม่เลือก แต่ถ้าเขาบอกว่าเออกูทุกข์ชิบหายเลยเขาก็เลือกเพื่อไทยนั่นแหละ อันนี้พูดให้คิดนะฝ่ายค้านไอ้ฝ่ายไอ้เพื่อพรรคเพื่อไทยอ่ะ เออผมเป็น เอฟ ซี เพื่อไทยผมบอกตรงไม่ต้องพูดเยอะเอาแค่นี้พอแปดปีเขามีความสุขไหมนะแต่แปดปีที่ผ่านมาเขาบอกเขามีความสุขแล้วเขามีเงินมีทองรวยขึ้นมามหาศาล เขาไม่เดือดร้อนอะไรเขาก็ไม่เลือกคุณหรอกแต่ถ้าเขามีความทุกข์เขาจะบอกว่าเออจริงเว้ยพรรคนี้พูดได้ทำได้แต่อีกพรรคนึงพูดไม่ได้แล้วก็ทำไม่ได้ ก็เนี่ย หาเสียงแค่นี้แหละพรรคเพื่อไทยเอ้ยผมบอกให้เลย ไม่ต้องไปเรื่องมาก เชื่อผม นโยบายก็นโยบายแต่คุณขึ้นหัวข้อมาเลยบอกคุณอยู่ดีมีความสุขไหมเออประชาชนอยู่ดีมีความสุขแปดปีที่ผ่านมาเขาอยู่ดีมีสุขเขาก็ไม่เลือกคุณหรอกยังไงให้ตายเขาก็ไม่เลือก แต่ผมอ่ะบอกตรงแปดปีแม่งโคตรทุกข์เลยเรื่องจริง ที่ผมหนักใจที่สุดคือค่าแรงแม่งไม่ขึ้น อยู่มาได้ไงแปดปีค่าแรงแม่งไม่ขึ้นผมถามจริง ถ้าค่าแรงไม่ขึ้นผมไม่ว่าของอย่าขึ้นสิ นี่ไปดูน้ำมันพืชขวดเท่าไหร่แล้ว น้ำมันลิตรเท่าไหร่ เออ กระทิงแดงเนี่ย เนี่ย นี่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  มันยังขึ้นเลยสิบห้าบาทแต่ก่อนสิบบาท ขึ้นสิบห้าบาทแล้วค่าแรงมันสมควรขึ้นไหมมันต้องขึ้นครับผม ไม่ใช่อยู่แบบนี้ เออ คิดเอาแค่นี้ไม่ต้องไปเรื่องมากหรอกโถ พรรคเพื่อไทยเออ ต้องไปหาเสียงมากหรอกยกตัวอย่างให้เขาดูตอนนี้หมูโลละไอตอนคุณอยู่โลละไอ ค่าแรงสามร้อยของยิ่งลักษณ์อะหมูโลละไอโลละแปดสิบเก้าสิบ ตอนนี้โลเกือบสามร้อยคิดเอาแค่นี้ก็พอไม่ต้องไปคิดเยอะ อ่ะฝากไปคิดแค่นี้แหละ